ทุกคนเห็นผลโมจิในมือผมไหมครับ ถ้าใครฆ่าผมได้เนี่ย โอ้ยมันบังจังวะ ถ้าใครฆ่าผมได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ผลโมจิเลยนะครับ หรือว่าผลในตัวผมนะครับ ก็เป็นผลพิษนะทุกคน ผลผลฟินิกนะครับ ผลดอผลหมีนะครับ ถ้าใครฆ่าได้ก็เอาไปเลยนะ เดี๋ยวเราพิมพ์บอกก่อนนะครับว่าผมได้นัดกับเขาไปแล้วนะครับว่าจะทำคอนเทนต์นะ พร้อมยังนะ เดี๋ยวเราบอกเขาก่อนนะ พร้อมยัง คือถ้าเขาชนะเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ผลเขาฟรีๆเลยนะครับทุกคน ไก่ทันสุดคุ้มเริ่มต้นที่ห้าบาทจากร้านบ้าบล็อกโหแค่ห้าบาทให้ฟรีเถอะ คือถูกมาก ใครที่สนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเด้อ จังหวะนี้ทุกคนชุลมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปก่อนเลยนะ ออกมา คนนู้นคนนู้นทุกคน ชื่อ อาร์ ไอ พี เปิดก่อนเลย จับ จับไม่โดน อุ๊ย โดน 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 skill C skill C ตัวนี้มันผลไม่เต็มนะครับ อัพ แตกผลไม่เต็ม ตาย อุ้ย เรียบร้อย มันเขาฆ่าเราไม่ได้ เฮ้ย มา ต่อยรัวๆนัวๆเลยจังหวะเนี้ย
Oh! Oh my god!
อือหือ ขอ ขอคอม